I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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 
ปฏิคันหาตุ
สาร
อัมหาตัง ทีละทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระคุณเจ้า ผู้ทรงศีลธรรมที่เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตัวนี้เป็นตึก เป็นตึกหกสิบปีเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตึกหกสิบปีเฉลิมพระเกียรติ อยู่ วิทยาอนุสรณ์ นะครับ เป็น เป็นเสนาสนะนะครับ กราบสักการะหลวงปู่สมชายทั้งสอง สมพิพิธสมพิพิธภัณฑ์ สุดมุกหยกสามทั้งสามนะครับสมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง ชั้นสี่นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาญาติโยมขึ้นไปดูแล้วครับ อืมตอนนี้ แม่ซีกับลูกซี กำลังถวายข้าวสารนะครับ ถวายข้าวสารอยู่ บริเวณนี้ก็มีกองทุนเพื่อการศึกษาให้ ญาติธรรมได้ทำบุญด้วยกันนะครับกองทุนเพื่อการศึกษา มูลนิธิหลวงปู่สมชายจิตตมิริโยนะครับ ศาลารับของที่ระลึก นะครับก็ที่เป็นตู้บริจาคนะครับ ตู้บริจาคกองทุนสร้างคีรีบุรพา กิตตวิริยาประสาสามัคคีนะครับ ตู้รับบริจาค นะครับ ตู้รับบริจาค เดี๋ยวพระอาจารย์จะ พาญาติโยมเจริญพรคุณโยม บ้านนอกอีสานเจริญพรคุณโยมสร้างเขาเถอะ นะครับ เจริญพรคุณโยมอัคนางซึ่งตา นะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาญาติโยมขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปชมดู เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะครับหลวงปู่สมชาย หลวงปู่สมชาย นะครับ อืม ขึ้นมาแล้วชั้นสองนะครับ อืมก่อนขึ้นมา
อุณหภูมิปกติ
จะต้องมัดอุณหภูมิหน่อยครับ ตรวจเช็คก่อนเพื่อป้องกันโรคโควิดนะครับ เป็นพระพุทธรูปสามพระองค์ อืม เดี๋ยวจะพาญาติโยมเดินชมดู อ่านี่เป็นไห เป็นไห ไหน้ำมนต์นะครับ ไหน้ำมนต์ อ่า รอยพระพุทธบาทจำลอง นะครับ หลายอย่าง นะครับ คนนี้รูปเก่าของหลวงปู่สมชายท่าน กำลังเป็นภิกษุหนุ่มอยู่ ครับเป็นภิกษุหนุ่มอยู่ อ่าเป็นพิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปหลาย หลายอย่างหลายชนิดนะครับ อ่า อืมคนนี้ หุ่นหุ่นขี้ผึ้ง นะครับหุ่นขี้ผึ้ง อืม เป็นพระพุทธรูปนะครับที่สวยงามมาก นะครับ คนนี้เป็นพระพุทธรูป นะครับ พระพุทธรูปประจำวันเกิด คนนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นพระพุทธรูปหิน แกะสลัก วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันอังคาร วันพุธ วันพุธวันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันเสาร์ แล้วก็วัน ก็นี้เป็นปางนะครับเป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปตัวนี้เป็นแกะสลักไม้นะครับ เป็นรูปแกะสลักไม้ นะครับ อืม มี ตอนนี้ พระอาจารย์พิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดบ่ายยาวกำลังทำบุญอยู่ครับ วันอาคาร พระอาจารย์พิสุทธิ์ซึ่งตานะครับ
เอางัดลงมาได้
กำลังเจ้าอาวาสวัดบ่ายาว
เกิดปาฏิหาริย์เลยงัด
อำเภอกุสุม
งัดเงินลงมาได้เลย
พร้อมกับแม่ชีกับลูกศิษย์กำลัง ทำบุญอยู่ ประจำวันเกิดวันอาคารนะครับ อืมเดี๋ยวพระอาจารย์จะทำด้วยนะ หาปัจจัยก่อน หาปัจจัยก่อน อืมจะไปยังไงอาจารย์เมื่อกี้นี้ อ่าจับปัจจัย เพราะว่า พระอาจารย์นี่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เกิดวันอาทิตย์ อืม อืม ได้แม่ชีครับ
เกิดวันพุธ เกิดวันพุธ
อืม
น้องที่เกิดวันอาทิตย์ วันที่เกิดวันอาทิตย์
พระอาจารย์เกิดวันอะไรล่ะ
อันนี้ก็ว่าจะหยอดนะคะก็ได้จะหยอด
ประจำวันเกิดนะครับ ว่า สอง อืม วันนี้เขาเรียกมากบาทใหญ่ <coughs> บาทใหญ่ไม่ได้ บิณฑบาตก็เต็มบาท <laughs> อืม ครับ อืมชั้นสองก็ไปกราบสัญลักษณ์ของหลวงปู่สมชายนะครับ คงคงยุติคงยุติเป็นแค่นี้นะครับญาติโยม ขอให้ญาติโยม มีแต่ความสุขความเจริญสำหรับไลฟ์สดในครั้งนี้ขอเจริญพร